สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับนี่นะครับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ID 0954124443 แล้วก็ Saranrom888 นะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้นะครับก็ติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับยังติดต่อได้แน่นอน 100% นะครับ ไลน์ ID นี้นะครับก็มีสมาชิกใหม่ๆส่งรูปเข้ามาทุกวันนะครับก็วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับบันทึกตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน 2565 นะครับก็บันทึกคลิปวันที่ 26 แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคลิปนี้เผยแพร่วันที่เท่าไหร่นะครับก็วันนี้วันที่ 26 บันทึกไป 2-3 คลิปแล้วครับเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีส่งเหรียญมาขาย 200 เหรียญนะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็มี FC สระบุรีส่งมาขายนะครับก็รับเงินไปประมาณ 6,000 บาทนะครับก็เป็นคลิป FC สระบุรีส่งมาขายนะครับสำหรับคลิปนี้นี่ อันนี้คือผม ได้มานะครับจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับส่งมานะครับนี่นะครับก็ ส่งมาจาก อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ50300นะครับนี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับก็กล่องใหญ่นะครับแต่เหรียญไม่เยอะนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับว่ามีเหรียญส่งมาจริงๆนะครับเนี่ยแกะกล่องกันจริงๆนะครับ ก็เหรียญพวกนี้นะครับก็พูดเหมือนเดิมนะครับก็ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับแกะออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับที่ได้มาในวันนี้นะครับวันที่ 26 นะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ก็มีเวลาถ่ายได้หลายคลิปเลยวันนี้นะครับ เป็นเหรียญ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญ10 บาทนะครับหมุนเวียน โอเค เทออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาแยกให้ดูนะครับว่าเหรียญอะไรบ้างที่รับซื้อโอ้ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขอปรับมุมกล้องหน่อยนะครับ นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวแยกเลยแล้วกันนะครับอันนี้ เป็นเนื้อเกินนะครับแบบนี้ ส่งมาขายได้นะครับแต่ว่าต้องมีเหรียญตัวหลักๆส่งมาขายด้วยนะครับอันนี้ก็คือช่วยซื้อนะครับเพราะว่าซื้อขายกันประจำนะครับกับสมาชิกท่านนี้นะครับเดี๋ยวแยกก่อน 3 4 4 3 3 4 3 4 4 2 5 3 4 1 เห็นไหมครับเดี๋ยวผมแยกให้นะครับ <coughs> แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เหรียญอะไรบ้างนะครับ3 4 5 3 3 4 3 4ค่อนข้างจะเยอะนะครับ 4 2 4 2 5 3นะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ3 4 3 4โอ้3 4ก็หลายเหรียญนะครับ อันนี้เป็นพวกเนื้อเกินนะครับก็มีเหรียญตัวหลักๆก็ผมช่วยซื้อได้นะครับ3 4 4 2 4 4 3 4เยอะนะครับ ได้มารอบนี้41 41 34เยอะครับ34 42ตัวนี้มีเหรียญหนึ่งนะครับตัวนี้ อันนี้คือคุยกันแล้วนะครับอันนี้คือเป็นสภาพชำรุดนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจผมซื้อเหรียญละ40หรือเท่าไหร่นะครับนี่นะครับเป็นสภาพนี้นะครับปกติจะไม่ได้รับนะครับแต่ว่าก็ช่วยๆกันนะครับเนี่ย41ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นชำรุดแบบนี้นะครับปกติไม่ได้รับซื้อนะครับ โอ้เหรียญนี้ค่อนข้างสวยนะครับเหรียญนี้ต้องเก็บเองนะครับ นี่สภาพสวยเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> อันนี้ต้องเก็บเองนะครับ FR แอดมินต้องเก็บเองนะครับ แล้วก็34เยอะนะครับ34 43 53 34น่าจะเยอะสุด41นะครับ41อีกแล้ว อันนี้เนื้อเกิน34เยอะนะครับส่งมาจากเชียงใหม่นี่34เยอะนะครับอันนี้เนื้อเกินเล็กๆน้อยๆ สักครู่นะครับเดี๋ยวจะจัดให้ดูเลยนะครับ จะได้ ส่งมาขายจริงๆนะครับ42 34เยอะมากนะครับไม่มากแล้วครับแต่ก็ถือว่าเยอะนะครับ53 41 43อันนี้ อ๋อราชบัณฑิตนะครับเป็นเหรียญวาระนะครับ ก็ได้มา3เหรียญ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ได้มาจากเชียงใหม่นะครับก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับมี อันนี้ก็คือเป็นเนื้อเกินเล็กๆแบบนี้นะครับก็ปกติไม่ค่อยได้ซื้อนะครับไม่ใช่เหรียญหลักๆนะครับแต่ว่ามีเหรียญหลักๆส่งมาขายนะครับนี่นะครับ มีเหรียญหลักๆหลักสุดก็เป็น41นะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 6เหรียญ7เหรียญชำรุดแล้วก็เหรียญสวยอีก1เหรียญนะครับเป็น8เหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็ได้41มา8เหรียญ แล้วก็ นี่นะครับถ้ามีเหรียญตัวหลักๆผมช่วยซื้อได้เหรียญไม่เกิน20 บาทนะครับพวกเนื้อเกินแบบนี้นี่ก็ได้มา4เหรียญ อันนี้ก็เป็นตัวย่อยๆนะครับส่งมาพร้อมกัน มีปี31ด้วยนะครับนี่ปี31อีก1เหรียญ อ๋อปี31 2เหรียญโอ้โห ก็ <laughs> ไม่รู้จะตกใจทำไมนะครับแต่คือมันพบเจอน้อยนะครับปี31นะครับ นี่นะครับได้มา2เหรียญ301เหรียญ แล้วก็ย่อยๆเหมือนเดิมนะครับ44 43แต่ตัวนี้ก็เริ่มให้ผมหาให้เยอะนะครับผมก็เก็บอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยได้ขายนะครับปี34นะครับวันนี้ได้มากี่เหรียญ1 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20นี่นะครับได้ปี34มา20เหรียญนะครับก็โอเค20เหรียญ ปี53 2 4 5ปี53 5เหรียญนะครับเนี่ยเหรียญพวกนี้ เพิ่มมูลค่าได้นะครับปี42 2 2 4 6 8 10 12 12เหรียญนะครับ นี่นะครับแล้วก็ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่ เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับเหรียญตัวเปล่าของเหรียญ1บาทซีรีส์ใหม่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมมีหลายเหรียญแล้วแต่ก็คือน้องเขาส่งมาให้ดูก็โอเคซื้อไว้นะครับตัวนี้ซื้อไว้เหรียญละ100นะครับซื้อไม่แพงนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดู น้ำหนักไม่เต็มนะครับ ด้วยเครื่องชั่งนะครับ เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ 2.9 นะครับ 2.97 นะครับก็บวกลบ 0.03 นะครับตัวนี้น้ำหนักจริงๆมันจะเป็น3 กรัมนะครับถ้าเป็นเหรียญ1บาทซีรีส์ใหม่ เดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับ1บาทซีรีส์ใหม่1บาทซีรีส์ใหม่ก็คือแม่เหล็กดูดติดนะครับ อ๋อนี่น้ำหนัก เกินมานิดนึงนะครับก็ด้วยเครื่องชั่งนะครับ 3.01 นะครับ 3.2.98 แต่ด้วยสภาพด้วยความคุ้นเคยด้วยอะไรหลายๆอย่างประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ อันนี้คือเหรียญตัวเปล่าแท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับผมก็ไม่ได้ประกาศรับซื้อเป็นทางการนะครับแต่ถ้าเจอผมก็ซื้อเก็บเรื่อยๆนะครับตัวนี้เหรียญตัวเปล่าชนิด1บาทนะครับ นี่นะครับได้มา1เหรียญด้วย ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับมีเหรียญที่ส่งมาจากเชียงใหม่นะครับเนี่ยครับแบบนี้ก็ขายได้นะครับ10 บาทนะครับเพิ่มเป็น80 90นะครับ สวยๆแบบนี้ก็100นะครับ110เนี่ยถ้าแบบเนี้ยนี่นะครับแบบนี้ซื้อเป็น100นะครับสภาพแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ยังสวยอยู่นะครับผมเคยได้มาสวยกว่านี้นะครับแต่ก็คือแบ่งปันให้ FC ไปแล้วแต่เหรียญนี้น่าจะเก็บไว้สักเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญสวยๆผ่านการใช้งานถ้าสภาพนี้นะครับไม่ต่ำกว่า100 บาทแน่นอนนะครับนี่นะครับเหรียญ10 ปี 41นะครับ ส่วนสภาพนี้ก็80 90นะครับแล้วแต่สภาพนะครับแต่ส่วนใหญ่จะซื้อเข้าอยู่80 บาทนะครับ เหรียญ10 ปี 41นะครับ มีบางท่านนะครับจำ channel ผิดนะครับทักส่งรูปมาให้ผมดูแล้วบอกว่าผมซื้อเหรียญละ100 กว่าบาทนะครับ พอ <laughs> บอกว่าทำช่อง YouTube รับซื้อเหรียญละ100 กว่าบาทแต่พอส่งมาจริงประเมินราคาให้80 บาทนะครับ ก็มีมาคอมเมนต์ต่อว่าผมก็ได้ทำความเข้าใจไปแล้วนะครับเอาคลิปมายืนยันเลยนะครับคลิปไหนที่ผม พูดไม่ตรงนะครับผมยืนยันนะครับชัดเจนนะครับผมประกาศรับซื้อเหรียญละ80 ถึง 100 บาทนะครับไม่ใช่ว่าไปจำช่องอื่นมาแล้วจะมามั่วช่องผมนะครับคืออันนั้นคือผมไม่มั่วอยู่แล้วนะครับก็นี่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นี่นะครับก็ฝากไว้อีกนิดนึงนะครับช่องไหนทำคลิปราคาเท่าไหร่ก็จำให้ดีนะครับอย่ามาส่งขายผิดช่องแล้วเดี๋ยวมัน จะเกิดการเข้าใจผิดนะครับว่า อีกช่องหนึ่งทำคลิปรีวิวเคยมีนะครับก่อนหน้านี้เคยมีเหรียญ10 ปี 41เนี่ยเคยมีบางช่องนะครับช่องใหญ่ๆเขาบอกว่า อย่าขายไม่ต่ำกว่า150อย่าขายนะครับ150เนี่ยห้ามขายเด็ดขาดนะครับเหรียญมันราคาสูงแต่พอมาสักพักหนึ่งก็มีช่องใหญ่ๆช่องนั้นก็มารับซื้ออยู่เหรียญละ80 90นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเขาลืมคำพูดตัวเองหรือเปล่านะครับนี่นะครับ นี่แต่ผมอะชัดเจนย้ำว่าผมชัดเจนตลอดนะครับผมซื้อไม่แพงนะครับใครจะด่าจะว่าก็คือผมก็ยืนยันคำเดิมนะครับผมซื้อ80ถึง100นะครับคือพูดกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะครับ3 เดือนที่แล้วหรือว่าเดือนนี้หรือว่าต่อไปอาจจะมีการปรับราคานะครับแต่ว่าผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับผมก็เคยบอกว่าซื้อ80ถึง100 บาทนะครับถ้ายินดีจะขายผมก็ยินดีรับซื้อง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับเหรียญย่อยๆนะครับก็เหมือนกับ จะพูดออกนอกเรื่องสักหน่อยนะครับก็บางทีมันพอนึกถึงคำพูดคำที่คอมเมนต์เหมือนกับมีคนมาคอมเมนต์ต่อว่าเรา ก็ขอพูดสักหน่อยนะครับแต่จริงๆก็คือไม่ค่อยสนใจแล้วครับคนที่แบบไม่เข้าใจเรานะครับก็เขาดูคลิปไม่ชัดเจนเองนะครับก็คอมเมนต์อะไรมันก็จะกลับไปหาตัวท่านเองนะครับถ้าเกิดว่า มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับ FC เชียงใหม่ส่งมาขายนะครับก็ได้มาเยอะเลยนะครับ ขายได้จริงแน่นอน 100% นะครับสำหรับเหรียญกลุ่มนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ